เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมของศอรส ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศอรส เป็นประธานการประชุม โดยมีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง ตามที่ศอรส ได้ออกแถลงการฉบับที่สองเรื่องการดำเนินคดีกับนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส และแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานั้น ศอรส ขอเรียนว่า ศอรส ได้ให้ความสำคัญต่อการดำเนินคดีแกนนำผู้จัดการชุมนุมซึ่งมีการกระทำผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องตลอดมาโดยเฉพาะนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นคดีพิเศษในข้อหาฐานความผิดร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อเหตุความไม่สงบในบ้านเมืองร่วมกันยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการและในฐานความผิดอื่นๆซึ่งขณะนี้กรมสอบสวนคดีการสอบสวนในคดีพิเศษดังกล่าวได้เสร็จสิ้นแล้วคณะพนักงานสอบสวนซึ่งประกอบด้วยพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานอัยการของสำนักงานอัยการสูงสุดจึงได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนรวมทั้งหมด แปดสิบ คนโดยกำหนดส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมความเห็นดังกล่าวไปยังพนักงานอัยการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษจะได้มีคำสั่งทางคดีและฟ้องผู้กระทำผิดได้ภายในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้น ศอรส จึงได้ออกแถลงการดังกล่าวเพื่อแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบถึงการดำเนินคดีกับนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส พร้อมทั้งแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อการปราศัยชวนเชื่อของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกและงดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมใหญ่กับกลุ่มกปปส เรื่องที่สอง ศอรส มีความกังวลต่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ประชาชนดังเช่นเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งวัยรุ่นสองคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บใกล้เวทีชุมนุมของกลุ่มกปปสแจ้งวัฒนะขณะขับรถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณดังกล่าวและเมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุในทำนองเดียวกันซึ่งมีการยิงอาวุธปืนใส่ผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านบังเกอร์ของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสแจ้งวัฒนะจนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงห้ารายเหตุเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ากลุ่มกปปสมีการใช้ความรุนแรงและสะสมอาวุธปืนจึงไม่ใช่การชุมนุมอย่างสงบและปราศจากอาวุธ ศอรส จึงขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนงดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในบริเวณการชุมนุมทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้แก่ประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรบริเวณการชุมนุมของกลุ่มกปปสที่ถนนแจ้งวัฒนะแล้ว เรื่องที่สาม ศอรส ได้รับรายงานถึงเหตุการใช้ความรุนแรงบริเวณการชุมนุมของกปปสแจ้งวัฒนะอีกด้วยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาพันเอกวิทนะ วิทวัฒน์วัฒนกุลซึ่งเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าวเพื่อกลับบ้านพักได้ถูกกลุ่มกาดกปปส ยิงปืนใส่หลายนัดใส่ขาทั้งสองข้างและยังถูกกาดกปปสรุมทำร้ายอีกด้วยเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่ากลุ่มกาดกปปสแจ้งวัฒนะมีการใช้ความรุนแรงกับผู้ที่สัญจรผ่านไปบริเวณดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตาม เรื่องที่สี่ ศอรส ได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่คนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงนายกมลดวงผาสุกหรือไม้หนึ่งกกุลทีกวีเสื้อแดงจนเป็นเหตุให้นายกมลเสียชีวิตซึ่งศอรส ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วทั้งนี้ศอรส ขอประณามผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงครั้งนี้และศอรส มีความกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุลอบยิงนายกมลอาจเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นจึงขอเรียกร้องให้แกนนำอย่าได้ปลุกระดมมวลชน ให้เกิดความรู้สึกต่อต้านหรือเกลียดชังอีกฝ่ายและขอให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสารต่างๆเรื่องที่ห้า ศอรส ได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่อาคารสำนักงานข่าว Daily News เมื่อวานนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว ศอรส ขอประณามผู้ก่อเหตุ และขอตั้งข้อสังเกตว่าเหตุยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดังกล่าว เกิดขึ้นหลังจากหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ได้นำเสนอภาพข่าวการยิงปะทะกันบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา โดยเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวที่นำเสนอภาพดังกล่าว จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention to some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the C A P O. Following the C A P O statement issued yesterday, the C A P O wishes to inform the general public that legal actions have been taken against eighty alleged offenders, including Mister Suthep Thaugsuban and some P D R C co-leaders who are charged with conspiracy for insurrection, instigating the public, the general public to break the law, illegal assembly to cause public disorder, obstruction of election, and trespass on government premises. The team of special investigation officials from the Royal Thai Police, the Department of Special Investigation, and the Office of the Attorney General has concluded these cases, and on the first of May two thousand fourteen, we referred them to the public prosecutor in order to issue prosecution orders. In this connection, the C A P O would like to request the general public to be mindful and conscious when perceiving persuasive speech of Mister Suthep Thaugsuban and other P D R C leaders, and to refrain from joining the P D R C mass rally. The next point is the C A P O concern over a series of violent incidents involving the, gun, the firing of guns into innocent people at the incidents on the fourteenth and twenty-third of April, where motorcyclists were shot while passing by the P D R C protest site on Chaeng Watthana Road, leaving several injured. These incidents clearly indicate that the P D R C assembly is not peaceful or without arms. The C A P O therefore wishes to request the general public to refrain from joining the assembly and to keep away from the protest site. And to provide safety to the general public, the police have changed the traffic direction around the protest site. Continuing on violent incidents caused by P D R C security guards at Chaeng Watthana Road, the C A P O was informed that last night Colonel Vitawat Wattanakul was shot and attacked by P D R C security guards on the way to his residence. This incident clearly indicates that both civilians and officials can be targets of violence by P D R C security guards.
The C A P O was also informed about another incident where Mister Kamon Duang Phasuk, a pro-government poet who was also known as Mai Nung Ko Kunti, was shot to death. The C A P O has ordered the police to urgently investigate this case and bring the offenders to justice. In this regard, the C A P O would like to condemn those who are behind this incident, and with a concern that this case would worsen the ongoing conflicts, the C A P O therefore wishes to request co-leaders of each group not to arouse sentiments of their supporters against each other. The C A P O also wishes to request general public to be mindful and conscious when perceiving information. And finally, the C A P O would like to inform the general public about the incident where M seventy-nine grenade launcher were fired into Daily News office. This incident occurred after the newspaper published on the twenty-third of April the picture of violence involving gunfire at Chaengwattana Road on the uh, twenty-second of April. And that wraps up today's C A P O meeting. The press conference will resume again on Tuesday. Goodbye.